20 อันดับความผิดพลาดในการก่อสร้าง EP 22 อันดับ 20 นี่เป็นบ้านที่อินดี้ที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยเห็นมา ดูจากประตูกับบันไดแล้วเนี่ยผมคิดว่า คงเข้าออกกันลำบากเลยทีเดียว อันดับ 19 ผมคิดว่าไอ้เสาเนี่ยมาตั้งผิดที่นะครับถ้าคนเดินผ่านไปตอนกลางคืนเนี่ยผมคิดว่าชนหัวแตกแน่นอนเลย อันดับ 18 ผมคิดว่ากระดาษชำระเนี่ยมันไกลไปหน่อยนะครับเอื้อมไปหยิบทีเนี่ยผมว่าโอ้โหเสียวแน่นอน อันดับ 17 ผมคิดว่าเราไม่ต้องไปแข่งวิ่งข้ามรั้วแล้วนะครับ แค่วิ่งผ่านถนนเส้นนี้เนี่ยผมว่าได้ข้ามรั้วทันที อันดับ 16 เห็นป้ายมนุษย์ล้อติดอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาจะขึ้นกันยังไงครับเนี่ย อันดับ 15 นี่คือการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผมเห็นคนที่มีความสามารถแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนไปดูคนที่มีความสามารถอีกคนนึง อันดับ 14 ตกลงนี่มันลานจอดรถหรือว่ามันที่จอดรถของมนุษย์ล้อกันแน่ อันดับ 13เห็นเส้นถนนแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะใช้งานมันยังไงดี อันดับ 12แล้วเขาจะเปิดฝาท่อกันยังไงครับเนี่ย อันดับ 11 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดในการก่อสร้างมากๆเลยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าต้นไม้มันเกิดผิดที่หรือว่าเขาไปทำช่องนั้นผิดที่กันแน่ อันดับ 10 ร้านอาหารแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเหมาะกับคนที่มีความอินดี้ในตัวนะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงคนที่มีความอินดี้ในตัวเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปดูความอินดี้อีกคนนึง
I caught a big crab! <laughs> It's huge. Dangerous. Dangerous. Ah! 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 Let go, let go! Ah! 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 Whoa, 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 whoa. Oh my goodness! That's so stupid. Oh my god. You got stuck.
อันดับ 9 เห็นบันไดแบบนี้เนี่ยแล้วเขาจะให้ขึ้นไปไหนครับเนี่ยหรือว่าให้กระโดดเข้าหน้าต่าง อันดับ 8 ตกลงว่ามันเป็นส้วมหรือว่าเป็นบัลลังก์ครับเนี่ยสูงขนาดนี้ขึ้นไปทีนึงเนี่ยผมหนาวแน่นอน อันดับ 7 ตกลงนี่มันเส้นถนนหรือว่าโดมิโนเนี่ย อันดับ 6ผมคิดว่าเขาวาดรูปผิดนะครับเนี่ย อันดับ 5 นี่คือการทำงานที่มีความสามารถพิเศษนะครับซึ่งทุกๆคนอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผมเห็นคนที่มีความสามารถพิเศษแบบนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนไปดูคนที่มีความสามารถพิเศษอีกคนนึง เป็นไงพี่ หนีแทบไม่ทัน อันดับ 4 นี่เป็นการก่อสร้างที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะครับ แต่ว่าเขาจะเอาบันไดออกกันยังไงเนี่ย อันดับ 3 ผมคิดว่าบ้านนี้เนี่ยไม่มีความสมดุลเอาซะเลยนะครับ ประตูอีกอันนึงเนี่ยสูงเกินไป แต่ประตูอีกอันนึงเนี่ยมันไปอยู่ใต้ดินซะงั้น อันดับ 2ทำที่จับแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะนั่งกันยังไงนะ อันดับ 1 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดในการก่อสร้างที่ไม่น่าให้อภัยเลยนะครับ ทุกคนลองดูดีๆนะครับ มีระเบียงแต่ไม่มีประตูแบบนี้เนี่ย สงสัยต้องใช้ประตูของโดเรมอน